สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้นะคะเมย์มีรถสวยๆนะคะ สภาพดีๆ มานำเสนอกันนะคะ มาให้ดูกันนะคะ ใครที่สนใจอยากได้เป็นเจ้าของนะคะ รีบๆกันเลยสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราที่สำคัญเลยวันนี้นะคะ เมย์มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันนะคะสำหรับสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กัน ดูรถกันวันนี้ เดี๋ยวเมย์ฝากช่องช่องทางการติดต่อของเราก่อนนะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง สาม สาม แปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด ค่ะ และ ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด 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 เก้า นะคะ ไอ ดี ไลน์ ของเรา S I S I N C H A I ค่ะ ตามด้วยเลขสอง สินชัยสองนะคะ สาขาขอนแก่นของเราอยากได้รถสวยสภาพดีนะคะ เข้ามาหาเราได้เลยนะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ของเราเข้ามาได้เลยนะคะ อยากได้รถสวยนะคะ อยากได้รถแบบไหนรุ่นไหนนะคะ แจ้งเข้ามาได้เลย หรือทักมาทาง inbox นะคะ ฝากเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ เม้นเข้ามาได้เลย อยากทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก่อนจะไปดูรถกันวันนี้นะคะ เรามาฟังโปรโมชั่นดีๆของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราของเราก่อนนะคะ วันนี้นะคะเมย์มีรถสวยๆ สภาพดีๆมาให้ยังไม่พอเลยทีเดียว วันนี้นะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ แจกอีกแล้วนะคะสำหรับ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่รับรถไปแล้วนะคะ ได้เครื่องใช้ไฟฟ้ากลับตุกลับติดตัวไปด้วยนะคะ กลับบ้านไปใช้งานกันได้เลยนะคะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ มาร่วมสนุกกับสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ มาร่วมสนุกร่วมเล่นเกมกับเราได้เลยที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ รับรองค่ะได้ของกลับบ้านไปทุกคนนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะรถจักรยานนะคะ หรือว่าจะเป็น หม้อหุงข้าวนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างเลยนะคะ อยากได้แบบไหนนะคะ เข้ามาได้เลย จองรถวันนี้นะคะ รับรถภายในเดือนนี้ ออกรถภายในเดือนนี้นะคะ จองไว้ได้เลยนะคะ มีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลทุกคนนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่จองรถไว้นะคะ จองรถและออกรถภายในเดือนนี้นะคะ บอกเลยเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราจัดหนักจัดเต็มมากเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากได้เครื่องใช้ไฟฟ้าไปพร้อมเลยนะคะ รถสวยๆสภาพดีๆไม่พอแถมเครื่องใช้ไฟฟ้าไปด้วยเลยนะคะ อยากได้แบบไหนรุ่นไหน ลองเข้ามาร่วมสนุกกับเรา ได้เลย ออกง่ายอนุมัติเร็วนะคะ ได้รถไปใช้ยังไม่พอแถมเครื่องใช้ไฟฟ้าไปให้ด้วยเลยนะคะสำหรับสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา วันนี้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะคะ รถสวยสภาพดีไม่พอโปรโมชั่นดีๆ แถมเครื่องใช้ไฟฟ้าไปให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราไปดูรถคันแรกกันเลยนะคะ สำหรับรถคันแรกวันนี้นะคะเป็น Mazda บี ที Pro นะคะ Mazda บี ที Pro นะคะ เครื่อง สองพันสอง เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบแปด นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัวนี้ราคา สี่แสนหกหมื่น เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ออกรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ออกรถ อยู่ ค่ะสำหรับ Mazda บี ที Pro คันนี้นะคะสีขาวค่ะ สีขาวมุกเลยทีเดียวสีสวยมากเลยนะคะ รถสวยจริงๆนะคะ ตัวนี้ออกรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ตัวนี้ สี่แสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รถปี สองพันสิบแปด รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัวนี้ไมล์วิ่งมาน้อยมาก ตัวนี้ไมล์วิ่งมาได้ ห้า กิโลเมตรเองนะคะ หกพันหนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตรค่ะสำหรับ Mazda บี ที Pro คันนี้ได้รถสวยไปไม่พอแถมเครื่องใช้ไฟฟ้าไปให้ด้วยนะคะ รถสวยสภาพดีคัดมาเกรด เอ จากช่างผู้ชำนาญงานเลยทีเดียว เรามาดูฟังก์ชันภายในรถกันเลยสำหรับ Mazda บี ที Pro คันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเบาะผ้าสีดำอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ Airbag สองใบด้วยนี่เลยไม่วิ่งมาน้อยมาก หกพันหนึ่งร้อยสิบหก กิโลเมตรเองนะคะ รถเพิ่งได้รถเพิ่งวิ่งได้น้อยๆเองนะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ Airbag สองใบด้วยนะคะ เบาะยังใหม่ๆอยู่เลย เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เบาะกว้างมาก เปิดแคปได้ด้วยนะคะ ภายในสวยมากสะอาดสะอ้านยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ สำหรับรถสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ คัดมาเกรด A สภาพนางฟ้านะคะท่านไหนที่สนใจนะคะสำหรับ Mazda บี ที Pro คันนี้นะคะ แคปรูปแคปหน้าจอส่งเข้า inbox สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมให้เมย์ได้เลย ส่งเข้า inbox ให้เมย์ได้เลยนะคะ ใครที่สนใจ Mazda บี ที Pro คันนี้ จองรถวันนี้นะคะ จองรถวันนี้นะคะ เดือนนี้นะคะ รับรถไปได้เลย แจกเครื่องใช้ไฟฟ้าไปให้ด้วยนะคะสำหรับสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ จัดโปรโมชั่นให้สำหรับลูกค้าสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราเลยนะคะ ลูกค้านะคะที่สนใจ Mazda บี ที Pro คันนี้แคปรูปเลยนะคะ แคปรูปแคปหน้าจอส่งเข้า inbox สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมให้เลย จองลงจองรถวันนี้เข้ามาร่วมสนุกกับเราได้เลยที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ แจกเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ มีมากมายหลายร้อยรายการเลยทีเดียวนะคะสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบคันนี้นะคะ แคปรูปเลยให้สิทธิ์คนนั้นก่อนไปเลยนะคะ ใครจองก่อนให้สิทธิ์คนนั้นก่อนไปเลยค่ะสำหรับสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา รถคันที่สองกันเลยนะคะ สำหรับรถคันที่สองนะคะ Ford Ranger นะคะ Ford Ranger เครื่อง สองพันสอง นะคะ เครื่อง สองพันสอง เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่อง สองพันสอง เกียร์ธรรมดาค่ะสำหรับ Ford Ranger คันนี้นะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ปี สองพันสิบห้า ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะสำหรับ Ford Ranger คันนี้นะคะ เครื่อง สองพันสอง หก สปีด ปิดปี สองพันสิบห้า นะคะ ปี สองพันสิบห้า ตัวนี้ออกรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ออกรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาท เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดได้เลยนะคะสำหรับ Ford Ranger คันนี้ หก ปี เจ็ด ปีผ่อนได้เลยนะคะ ผ่อนยาวๆ สบายๆ กันไปได้เลยอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาท เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ปี สองพันสิบห้า แสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะสำหรับ Ford Ranger คันนี้ออกรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ดีฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปได้เลยนะคะสำหรับ Ford Ranger คันนี้นะคะตัวนี้บอกเลยสวยมากภายในเป็นเบาะผ้าอย่างดีเบาะผ้าสีดำอย่างดี ยังสะอาดสะอ้านอยู่เลยเบาะยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะแอร์แบ็กสองใบด้วยนะคะแอร์แบ็กสองใบด้วยนะคะภายในรถสวยมากกว้างมากนะคะตัวนี้เปิด cab ได้ด้วย Ford Ranger ปี สองพันสิบห้า นะคะปี สองพันสิบห้า นะคะตัวนี้ออกรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจัดโปรโมชั่นไปเลยนะคะตัวนี้ออกรถวันนี้ใครจองรถภายวันนี้เดือนนี้รับเครื่องใช้ไฟฟ้าไปด้วยเลยนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรามีมากมายกว่าร้อยรายการกันเลยทีเดียวนะคะเข้ามา ชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราตัวนี้ Ford Ranger นะคะราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทปี สองพันสิบห้า ค่ะเครื่อง นะคะสีแดงค่ะสวยมากสีสดกันเลยทีเดียว เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปได้เลยนะคะใครสนใจแคปรูปแคปหน้าจอส่งเข้า inbox นะคะจองวันนี้เข้ามาร่วมสนุกกับเราได้เลยนะคะรับเครื่องใช้ไฟฟ้ากันไปได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจจองรถไว้นะคะจองรถภายในเดือนนี้ออกรถภายในเดือนนี้นะคะรับเครื่องใช้ไฟฟ้าไปได้เลยนะคะเรามาดูคันที่กันเลยนะคะคันสุดท้ายวันนี้แล้วนะคะรีบๆกันเลยชอบคันไหนสนใจคันไหนแคปรูปแคปหน้าจอส่งเข้า inbox ให้ นะคะ ทันนะ ที่ชอบคันไหนสาม ได้เลยหรือแจ้งคอม เมนต์ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอยากให้มินนะคะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม แจ้งเข้ามาได้เลยค่ะเราไปดูคันสุดท้ายวันนี้กันเลยนะคะสำหรับ Toyota Vigo นะสองพันห้า นะคะตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะคะตัวนี้เป็น โฟร์ wheel ด้วยนะคะ Toyota Vigo Champ นะคะ เครื่องนะคะเป็นตัว นะคะ ปี สองพันสิบสอง ตัวนี้ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะตัวนี้ไม่วิ่งมาน้อยมากค่ะไม่วิ่งมาน้อยมากจริงๆนะคะวิ่งมาได้แค่ สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กว่ากิโลเมตรเองนะคะ สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กว่ากิโลเมตรเองนะคะสำหรับ Toyota Vigo Champ คันนี้นะคะ จัดไปเลยค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปอีกแล้วนะคะสำหรับรถสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราตัวนี้นะคะผ่อนถูกๆสบายๆกันไปได้เลยนะคะสำหรับ Toyota Vigo เป็นตัว วี เอ็น นะคะสี่ล้อด้วยภายในสวยมากสะอาดสะอ้านกันไปเลยทีเดียว ดีเลยนะคะเบาะผ้าสีครีมอย่างดีเลยนะคะไปดู รถสำหรับภายในรถของเราสวยมากเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นสามคันนี้นะคะหรือนอกเหนือจากสามคันนี้เนาะ นะคะทักเข้ามาได้เลยนะคะแจ้งเข้ามาได้ นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะให้ข้อมูลอีกทีนึงนะคะอยากได้รถอะไรไปวิ่งใช้งานกัน เราย้ำอีกทีรถสวยสภาพดีคัดมาเกรด เอ จากช่างผู้ชำนาญงานเลยทีเดียวสภาพนางฟ้า มากๆรถสวยมาก สำหรับ Toyota Vigo คันนี้นะคะใครสนใจแคปรูปเลยนะคะแคปรูปแคปหน้าจอเลยลูกค้าท่านไหนที่ฟังไม่ทันนะคะหรือว่าหรือว่ามันจะ ติดนะคะเดี๋ยวแจ้งมาอีกทีนึงนะคะปินให้ข้อมูลอีกทีนึงนะคะเพราะว่า ถ้ามันติดติดขัดขัดฟังไม่ทันหรือว่ามันขัดข้องประการใดอะไรยังไงนะคะแจ้งมาอีกทีเดี๋ยวแอดมินให้ข้อมูลอีกทีนึงนะคะสำหรับรถสามคันนี้นะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะแคปรูปแคปหน้าจอเลยนะคะสามารถเปิดดูย้อนหลังได้เลยนะคะสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรารถสวยสภาพดีนะคะคัดมาเกรด เอ ทีเดียว ลูกค้าท่านไหนที่ ใจ แล้วนะคะใหม่กว่านี้ก็หนึ่งค่ะบอกเลย สินชัยค่ะ ของเรา ภาพดีด้วยอยากให้เข้ามาชมกันนะคะ สำหรับรถสามคันนี้นะคะใครสนใจอยากได้แบบ ไหน คะหรือนอกเหนือ จากนี้ได้แบบไหนรุ่นไหนแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ ฮะ โอ้ นี่เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะจะมาหาเรานะคะที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ก่อนจบไลฟ์วันนี้นะคะเดี๋ยวเมย์ฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะคะเบอร์โทรศัพท์ เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง สาม สาม แปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด และ ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด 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 เก้า นะคะ ไอ ดี ไลน์ของเรา S I S I N C H A I ค่ะตามด้วยเลขสอง ขอนแก่นของเราอย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมตามด้วยเลขสองนะคะสินชัยสองสาขาขอนแก่นของเรานะคะรถสวยสภาพดีราคาเป็นกันเองนะคะ ลูกค้าที่จะมาจากต่างจังหวัดนะคะจะเข้ามาหาเรานะคะเข้ามาใน ไอ ดี ไลน์ได้เลย แอดไซน์เข้ามาได้เลยนะคะ S I S I N C H A I ค่ะ ตาม แชร์ location ไปให้นะคะรับรองมาถึง เราดีที่สำคัญเลยโปรโมชั่นนะคะสำหรับเดือนนี้ให้ไปเลยค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้ามีมากมายกว่าร้อยรายการกันเลยทีเดียวเข้ามาร่วมสนุกกันได้ที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์จองรถนะคะ ภายในวันนี้นะคะ รับไปเลยค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ มากมายกว่าร้อยรายการเลยนะคะ เข้ามาร่วมสนุกกันได้นะคะ ที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์รถสวยสภาพดีไม่พอแจกไปเลยค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เป็นอะไรไม่บอกนะคะ อยากรู้เข้ามาจับมาจองกันได้เลย ได้รถสวยไม่พอนะคะ แจกไปเลยเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ เป็นวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะมีรถอะไรมาฝากกันกดติดตามนะคะสภาพดีนะคะ ย้ำเลย อยากได้รถสภาพดีกดติดตามไว้เลยที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์ก็ขอลาก่อนนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ